เฮ้ยเขามีเพลง Shimbashi ด้วยว่ะ Shimbashi โก จะเป็นจะเป็นจึมจึม บอกเงี้ย ไปสิครับจังหวะนี้
จะบอกว่า กระดูกไก่เขานิ่มมาก
นะ
นิ่มสุด
ก็เป็นเสน่ห์ของเขาไปอีกอย่าง ทางนี้ทางนี้ทางนี้
That's what I told you. I told you that this way, but you say go straight on.
ก็เฉียงมาข้ามมาฝั่งนี้ไง
Nah.
เห็นไหมจำร้านกุ้งกับร้านนวดนมได้ ตรงนี้ ใช่ไหม และก็โรงแรมเราอยู่ตรงนี้จ้า เช็คอิน ซี
Family Mart, please.
โอเคเข้าไปเลย เข้าโรงแรมมาก็น้องสิงโตนะครับ สิงโต1สิงโต2 Family เข้าไปได้แล้วก็ front จ้า How to say evening กุมบังวะ เย่แล้วก็ free drink ด้วยนะครับ Welcome drink บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ครับ
อันนี้ห้องมาเปิดมาเจอห้องเลย <laughs> อันนี้แคบหน่อยแต่มันอยู่ในเมืองเลยนะครับ นี่ แล้วก็ นี่ ก็มีที่โกนหนวดที่โกนขนจักรแล้สบู่แชมพูสระผมล้างมืออ่าง ผ้า Wi-Fi เนาะทีวี แล้วก็มีเครื่องกรองอากาศ มีแอร์ตัวหนึ่ง โอเคขอบคุณครับ